ครับตอนนี้ก็มาซื้อปู
เดี๋ยวหยุดก่อนดิ อ้าว
กำลังเดินไปนะครับ
ไปซื้ออะไร
ไปซื้อปู
ไปซื้อปูอ่ะ
นี่ก็กุ้งนะครับ
อืม โอเค เดินไปเลย ที่ไหนเนี่ย หืม
ที่
ที่ไหน
คือ
ที่ไหน
ที่คือ
หืม
คืออยู่ที่ไหน
อืม ไป ก็คือ
เอาขึ้นเลย
เอาไป
บอกให้ถึงแล้วตอนนี้
ถึงที่แพแล้วนะคะ
ทำไม นี่ก็จะตีไง
โอ้ย
หนัก
อ๋อ มีแต่ปูเป็น
เอาไม่มาเดียว
หนาเป็ดมัน
อ๋อเร็ว
ไอ้นั่นมันปูมันตายในอ่างมันตายง่ายทั้งว่าถ้าว่ามันลงเหนือ
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้นั่นนี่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 ตัดแต่งนั่นไอ้นั่นมันปูตายปูเหล็กก็ไม่
มีกุ้งอันนี้ด้วยอยากกินอ่ะ อันนี้ไง
กุ้งมังกรไง
อยากกินอ่ะ
กุ้งมังกร
อยากกินอ่ะ อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินที่นู่น
เนี่ยก็ไม่ได้เดี๋ยวจะวันทุ่ม
โอ้ย
เราฮัทอย่าจับ ฮัทอย่าจับตัวนั้น อันตราย
อะไร
มันมี มันแทงได้แมงดาเนี่ย มันเป็นแมงดาลูกมันแทงเลยนะ ลูกอย่าจับเด็ดขาดเลยนะ มันมีพิษนะ เฮ้ย ฮัทระวังมันดีด ไอ้ฮัท กั้งนี่ทำทำยังไงได้บ้างเลย
เราจับไม่ได้จะพูดจับได้
อ๋อ
เนี่ยน้องมีแค่นี้เอาแต่อะไรอะ
อืม เอา ครึ่งเอาหมดไหมหรือว่ายังไง
ดูมีเส้นที่
อันนี้ถึงโลไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่ถึงค่ะเต้าประมาณ
นะ
ไม่ถึงโลเอาหมดเลย
ค่ะ
ไปอะมาเป็นหน่อย
หมดเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อยากกินกุ้งมังกร
กุ้งมังกรเขาไว้ขายบาลาน
อืม
อยากกิน
<laughs> ลูกจะเอาไปทำยังไง
เอาไปทำอะไรเอา
เอาไปกิน
ทำเมนูอะไร
เอาเมนูกุ้งมังกรกับปูแล้วก็กุ้ง
ทำยังไงเอาไปทำยังไง
อืม
เอาไปกิน
กินแบบไหนอ่ะ
นะไม่ต้องเห็นแล้ว
เออ
กินอ่ะกินหน่อย
หมอทำไม่เป็นอ่ะ
เอา เอา
ไหนมันคือ
ปลาดุกทะเล
ทะเล ตั้งนี้ทำมันไม่ค่อยมีเนื้อใช่ไหม
มันทำได้แกง
ทอดกระเทียม อืม
ดูปลาปลา ไป
อืม
ไม่
ตรงนั้นมีอะไรบ้าง
ดัง
นุ่นกุ้งนอนตายอยู่แล้วไหม
ฮะ
กุ้งตายแล้ว
ไม่ไปเลยเหรอไม่เห็น
นี่อ่ะกุ้งไงนี่กุ้ง
ตรงไหนนั่นน่ะ
นี่กุ้งลายเสือระวังลื่นนะ
ไหนได้เสีย
นู่นนู่น
นู่นนู่นนู่นนะนู่นน่ะเหรอ ไปเลย
ไปดูเดินดีๆนะอย่าระวังลื่น
ขอดูหน่อย
นี่ไง มันตายแล้วไหมกำลังจะตาย
ใช่ไหม อ่ะยังอ่ะยังยังดี
นี่ กำลังกำลัง โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาไหม
โอ้ยปะนี่กุ้งนี้ ระวังเรามันแทงนะลูก มันกำลังจะตาย
กุ้งตาแดง
อะไรนะ
มันคือกุ้งลายเสือเหรอ
กินนะ
แต่ทำไมมันสีแดงอะ
ไม่รู้ ลายเสือ
ลูกอย่าเบียดสิ
สี
เธออย่าเบียดฉันสิ
สีแดงก็เสือ
ปูปู
ปูเต็มเลย
ใช่
เรือก็เต็ม
ลูกอย่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้คีบเขาไม่ได้คีบกล้ามไว้นะลูก
ที่ที่เรา ไม่ได้ล้าง
แม่ย่างแย่งเหนียวไปถึง
ดูไป
ไป
โอ้โหมันจะขิงเขามันจะหนีบ
ได้แล้วไปฮัทไป
ไปไปค่อยมาใหม่ค่อยมาวันหลัง
ไปเร็ว
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะไปไปไป
ไปไป
ดังมีด้วยไหม
ก็ล้างเลยไป
กล้าล้างเลย ล็อกเลยค่ะ
เปียกหมดเลย
อ่ะไปเลยตามมา
ไปแล้วนะ